สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยกับดิฉันแนทศิริรัตน์ค่ะ
ดิฉันน้ำสุกัญญาค่ะแน่นอนว่าเจอเราสองคนอย่างนี้ที่หน้าจอเนี่ยค่ะก็ต้องมีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ
ค่ะ อ่าความสวยความงาม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสวยความงามสุขภาพความรักหรือว่ารวมไปถึงธุรกิจของดารานั่นเอง
ค่ะ อ่าที่เรานำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันอ่ยู่แล้ว
ใช นะ
อืม บางคนอาจจะแบบว่าอยากรู้ว่า เอ้ยวันนี้เรามีเคล็ดลับอะไรมาบอกหรือเปล่า จะได้เตรียมจด
อืม มีเกร็ดความรู้อะไรหรือเปล่ามีทริคหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ่า อ่า เพราะว่าเหมือน ไม่จำเป็นว่าต้องไปค้นคว้าเองเลยนะ แค่นั่งดูเราสองคนแค่นี้เราก็จะได้ความรู้ใหม่ๆอ่าเหมือนทริคดีๆเอ่อที่เรานำมาฝากกัน
ใช่
ก็ไม่ต้องง่ายๆแค่นอนเปิดทีวีแล้วก็นั่งรอดูเราแค่นั้นเอง
เนาะ ใช่แล้ว
ก็สวยแล้ว
นะแต่สำหรับช่วงแรกนี้นะคะก็หนีไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามเอ๊ะแต่เรื่องของวันนี้เนี่ยที่น้ำจะพูดมันเป็นรวมกับความสวยความงามแล้วก็สุขภาพมากกว่า
ค่ะ อ่า ก็คือคู่กันอืมสุขภาพดีแล้วก็จะสวยเอง
รวมสองอย่างคู่กัน ใช่
อ่า
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่สาวๆชอบแล้วก็ทำกันเป็นประจำคือลดความอ้วน
ค่ะ อืม อ๋อ
แต่ลดความอ้วนนะคะคุณผู้ชม
คนใกล้ตัวเราก็ลดกันอยู่ใช่ไหม
เออแต่ลดความอ้วนเนี่ยค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่อดอาหารนะเพราะสาวๆส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดจะลดความอ้วนเนี่ยต้องคิดว่า
<laughs> ค่ะ อืม อืม
ต้องอดอาหารล่ะต้องโน่นนี่นั่นล่ะ
อ่า ต้องเบาเหมือนอดอาหารบ้างแล้วก็ทานอาหารที่มัน
แต่บางคนเนี่ยไม่กินเลยนะโอ้อันนี้ก็ผิดนะเขาบอ่กว่าหลักของการลดน้ำหนักเนี่ยคือต้องลดไขมันที่มีอยู่ในร่างกายเนี่ยไม่ใช่ลดกล้ามเนื้ออย่าหยุดกินอาหารแต่ต้องเลือกกินอาหารสารอาหารที่ให้พลังงานซึ่งมีอยู่สามกลุ่มค่ะแนทนั่นก็คือไขมันแป้งแล้วก็โปรตีนนั่นเอง
น้อยลง อืมอันตรายใช ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ๋อ ก็ต้องเลือกทานที่มันเป็นประโยชน์ใช่ไหมอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องลด
อืมใช่ ใช
ลดได้ก็
่
ลดถ้าแบบลดไม่ได้ก็ละแล้วก็เลิกไปเลย
<laughs> เดี๋ยวนะลดลดไม่ได้ละเลิกไปเลย
เหมือนบุหรี่ ลดละเลิกไปเลย เออ
<laughs> ตายพอดีไม่ได้กินอะไรเลย
เออหมายถึงว่าหมายถึง
<laughs> กินน้อย
อาหารที่มันมันเป็นส่วนเกินอะไขมันส่วนเกินนั่นแหละค่ะเราเลือกทานได้
ๆอืม ค่ะ อืมแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดหยุดกินอาหารนะร่างกายจะเสียทั้งโปรตีนอย่างกล้ามเนื้ออะไรอย่างนี้ไขมันแล้วก็แป้งเนี่ย
ค่ะ อืม
แป้งที่มีอยู่ปริมาณจำกัดค่ะเขาบอกว่าอยู่ในรูปแบบของไกลโคเจนค่ะที่ที่ตับเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยกรัมเขาบอกว่าที่กล้ามเนื้ออีกสี่ร้อยกรัมนะคะแล้วก็รวมเป็นพลังงานเพียง
อืม อืม
สองพัน กิโลแคลอรี่นั่นเองซึ่งร่างกายเรามีมีไขมันแล้วก็เป็นพลังงานถึงแสนกิโลแคลอรี่อือหือ
อ๋อ โอ้โห แต่เขาบอกนะว่าเวลามีเขาจะมีเทียบอาหารว่าเนี่ยวันนี้ถ้ามื้อนี้กินอาหารนี้จะได้พลังงานกี่แคลอรี่เอ่อเพื่อที่จะจำเป็นต่อร่างกายแต่ละวันอืม
ก็ ใช่ แต่ อืมแต่เราคงไม่ไหวจะมานั่งเทียบขนาดนั้นมั้งเราก็แบบดูว่าเออมื้อเช้าเรากินเป็นอะไรเราควรงดอะไรไปสักหน่อยนึงในช่วงมื้อ
ใช่ แต่บางคนเขารักสุขภาพมากนะนะถึงขนาดว่าแบบโหนั่งนับเลยนะว่านี่กี่แคลอรี่แล้ว
อืม
มานั่งดูแบบขนมนี่กี่แคลอรี่เนี่ยโอ้ยเกินไม่กิน
แต่นะว่าถ้า ทำถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะเราจะเครียดเองแล้วก็แบบ
เออ
จิตตกอ่ะเออคือแบบเอ่อจะกินโน่นก็ไม่ได้เฮ้ยนั่งคำนวณโน่นนี่นั่นมันมันมันเยอะแยะไปเนาะก็ต้องดูการกินดีกว่าแบบหน่อย่นึงลดโน่นนี่นั่นนิดนึง
เออใช อืม ใช แต่อย่างนั้นเนี่ยถือว่าแบบสุขภาพเสียมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้นอนตื่นสายมากตื่นมาทีตอนเย็น
คือเวลามันสับเปลี่ยนไง
เวลามันเปลี่ยนไปหมดแล้วมันรวนไปหมดแล้วอ่ะ
ร่างกายแล้วแบบถ้าเกิดนอนแบบเนี้ยจะถ่ายไม่ตรงเวลาด้วยใช่ปะ
เออ ใช่ตอนปกติเป็นเช้าอาจจะเป็นกลางคืนแทนอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ใช่ เดี๋ยวนี้น้ำก็ไม่เป็นเวลาเหมือนกันแต่ว่ามาดูกันค่ะ
ค่ะ น้ำไม่เป็นเวลาน้ำตลอดเวลา
เออตลอดเวลาเลยถ่ายตลอดเวลาเลยห้านาทีไปห้องน้ำห้านาทีไปห้องน้ำ
<laughs> ทุก ทุกที่ทุกเวลา
บ้าเหรอ
ค่ะ
อ่ะมาดูดิมาดูกันดีกว่านะคะเขาบอกวิธีลดอาหารนั้นนะคะเอ้ยลดน้ำหนักนั้นนะคะจึงต้องเลือกกินอาหารเน้นไปทางผักถั่วเห็ดอะไรอย่างนี้นะคะเต้าหู้
อืม ค่ะ ลดอาหาร อืมใช่พวกที่เป็นเหมือนโปรตีนมากกว่าอืม
ใช่เต้าหู้ปลาอะไรอย่างนี้นะเขาบอกพยายามหลีกเลี่ยงมันสัตว์หนังสัตว์เครื่องในไข่แดงแล้วก็ของทอด
ค่ะ อือหือ
อือหือ
ของโปรดทั้งนั้นเลยนะ
นี่แหละ สิ่งที่ทำให้อ้วนอ้วนอืมแล้วก็พวกน้ำหวานของหวานกะทิอะไรอย่างเงี้ยน้ำตาลนี่แหละก็ควรหลีกเลี่ยงซะเพราะว่าเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานมาก
อ่า ค่ะ อืม เพราะมันเป็นอาหารส่วนเกินทั้งนั้นเลย
อืม
อืม
นะ แล้วต่อมาค่ะก็บอกว่าวิธีการกินอาหารเนี่ยต้องกินแบบค่อยๆดื่มน้ำมากๆแล้วก็อาจจะแบบกินไปคุยไปบ้างไม่ใช่แบบก้มหน้ากินอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ ไม่ใช่แบบดิฉันนะคะก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวจริงเวลากินก็คือแบบไม่ไม่ค่อยคุยกับใครนะเออถ้าแบบหิวกิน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 แล้วแบบเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยมันอร่อยเหรอหรือว่ายังไงหรือหิวกินบ้างพูดบ้างก็ได้
เออ <laughs> ใช่ไหม กิน เขาบอกเขาบอกว่ากินอ่าพูดบ้างก็ได้แล้วก็ดื่มน้ำด้วย
เขาบอกว่าไอ้นี่ให้เคี้ยวช้าๆ
อืมมันจะได้อิ่มเร็ว
อืม จะได้อิ่มเร็ว
อืมนะ
ทำไม่ได้ค่ะถึงเวลาหิวก็ซัดอย่างเดียว
ซัดอย่างเดียวเลยใช่ไหมแต่นางเป็นคนตัวเล็กไงไม่เป็นไรอืม
อ่า ดูแขนสิคะ
<laughs> แขนเล่าเหรอ
มีกล้ามแล้วเนี่ยเออ
อ่ะแล้วต่อมาค่ะก็บอกหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดยังไม่อิ่มเนี่ยก็ให้กินเป็นพวกปลาทะเลแทนอย่าไปกินเป็นพวกขนมหวาน
ค่ะ อืม แต่บางคนก็มาเอียนอ่ะมันเหมือนกินข้าวแล้วมันก็อยากกินขนมต่อเลยเนี่ยเป็น
อืม เหรอ เป็นใช่ไหมอยากกินต่อ
ติดเพื่อนไง พอหลังจากเพื่อนกินข้าวเสร็จแล้วเพื่อนจะชอบกินขนมต่อแบบเหมือนล้างปากอ่ะอย่างน้อยก็ต้องคิดแคทอ่ะ
อืม หน่อยนึง ก็ก็เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ไงเป็นผลไม้เอออะไรอย่างนี้อาจจะแบบไม่ต้องหวานมากถ้าเกิดไปกินอ่าอย่างฟู้ดหรือว่าที่มอมันก็จะมีแบบ
เออ อืมขี้เกียจปอกอ่ะ
เป็นผลไม้ใส่จานก็ซื้อแบบไปจานนึงอะไรเงี้ยมันจะรวม
เออใช่ เมื่อ โหยนึกถึง นึกถึงที่มอเลยยังไม่เปิดเทอมจะมีวุ้น
ใช่ไหม
วุ้นเป็นจานวุ้นก็ไม่อ้วน้นะ
โอ วุ้นกะทิ
ไม่ใช่วุ้นแบบเป็นใสๆเหมือนน้ำแดงน่ะ
อ๋อที่มันแบบเป็นน้ำแดงเป็นสีแดงสีเขียวสีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
ใช่แล้วอืม นั่นแหละอืม อ่ะน่ากินมากหลังจากกินอาหารเสร็จ
นะ ก็หวานไหม
<laughs> หวานเอ้ยหวานไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันน่าเขาน่าจะ
เออ หวานน้อย
ใช่ เพราะว่ารู้สึกแล้วมันน่าจะเหมือนผงวุ้นอ่ะมันจะเป็นผงบุกละมั้ง
บางบางร้านเขาจะทำบางร้านเขาจะทำแบบประมาณนี้แบบรักสุขภาพคือไม่หวาน่มากเพราะ
ใช ก็ขายเขาขายในร้านผลไม้ก็น่าจะแบบอืม
อืมนะ
โอเคอยู่
เนาะแล้วก็นี่แหละที่บอกว่าหลังกินอาหารแล้วก็ไม่ควรกินของหวานเข้าไปเนาะ
ค่ะ อืม
อืมก็หรือว่าถ้ากินก็กินเป็นผลไม้อย่างที่บอก
หรือว่าเป็นปลาแทนเอ่อปลาท่องโกะได้ไหม
เออเป็นปลาเป็นฮะนี่ก็น่าจะได้นะบ้าเหรอแป้ง
ปลาท่องโกะไม่แต่แป้งโอ้ยแต่วันก่อนนะเห็นร้านหนึ่งขายปลาท่องโกะก็จะไปซื้อโอ้ยแต่ว่าคิวมันยาวมากโอ้
มันน่าจะอร่อยเขาอยากกินอยู่เมื่อวานอะแล้วยิ่งปลาต้องโกะจุ่มสังขยานิดนึงนะอ้ายปลื้มปาก <laughs> อ่ะนี่ก็เป็นสาระดีๆนะคะลองกลับนำกลับไปใช้ดูนะคะเออแต่สำหรับช่วงหน้าเนี่ยก็ยังมีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะรอติดตามชมสักครู่ค่ะ
อร่อย อืม เออ หิวเลย <laughs> ค่ะ อ่า ค่ะ
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะสำหรับช่วงนี้เป็นช่วงสัมภาษณ์ผู้ประกอบการค่ะเราจะมีบทสัมภาษณ์ของใครมาฝากกันนั้นติดตามชมได้เลยค่ะ
ท่านที่เข้ามาร่วมกันในครั้งนี้คงจะเริ่มมองเห็นว่าแม้ว่าหมอดึง เขาเรียกว่าเรื่องที่เกี่ยวกับ ในเพศชาย แล้วถ้าฟังดูดีจะอยู่ในกลุ่มประมาณสัก สี่สิบ ห้าสิบ ซึ่งหมอถือว่ามันเป็นจุดพีค จุดสูงสุดของความสำเร็จในชีวิตเหมือนกัน นะที่เราอุตส่าห์ทำงานมาเรียนหนังสือมาทำการงานต่างๆมีครอบครัวแล้วถึงจุดหนึ่งอาจจะถึงจุดที่เริ่มจะดูดีแล้วณจุดที่เป็นเริ่มที่จุดจะดูดีเนี่ย แล้วเริ่มที่จะเรียกว่าเป็นวัยทองแล้วก็ ระบบประสาทฮอร์โมนต่างๆจะเริ่มลงไปเนี่ยแล้วก็จะเริ่มที่จะอายุมากขึ้นเนี่ยถ้า เขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์นะหรือการระวังรักษาสุขภาพอยู่ในจุดที่ดูดีพอสมควรเนี่ย จะป้องกันความเสี่ยงจากโรคอื่นตามมาด้วยทันที ใช่ไหมฮะดังนั้นเราจะเห็นว่าการที่เราย้อนกลับเข้ามาตรวจเช็คสุขภาพตรวจเลือดแล้ววัดความดันดูซิเป็นไงนะและความดันอยู่ในเกณฑ์ ที่ว่าเมื่อกี้นี้นะฮะ ไม่เกินเก้าสิบ ไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบอะไรก็ก็ดีกว่านะฮะ ดังนั้นสิ่งนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะไขเข้าไปสู่ประตูของการระวังรักษาสุขภาพก่อน แต่นี้พอมาถึงในเรื่องระบบทางเดินปัสสาวะที่ใกล้ๆตัวเราเราจะเห็นใช่ไหมครับว่า อวัยวะต่อมลูกหมากเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเหมือนกับมีมดลูกมดลูกซึ่งตรงนี้เป็นสองระบบที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง โรคในในสองกลุ่มของทั้งสองเพศเนี่ยนะฮะเป็นตัวแปรที่สำคัญ ดังนั้นสำหรับในเพศชายเนี่ย แน่นอนนั่นเป็นระบบของทางเดินระบบของทางเพศและระบบทางเดินปัสสาวะด้วยเพราะตรงนั้นเป็นกระเพาะปัสสาวะ ถัดไปเป็นท่อปัสสาวะและมีต่อมลูกหมากบีบอยู่ข้างๆแม้ว่าต่อมลูกหมากจะเกี่ยวข้องกับทางระบบทางเพศจากลูกอัณฑะที่สร้างฮอร์โมนกลับไปเลี้ยงดังนั้นสองระบบนี้เนี่ยจะเห็นว่า กระเพาะปัสสาวะนะฮะหรือท่อปัสสาวะรวมทั้งบริเวณนี้ก็จะมีทำหน้าที่สองอย่าง นะในเรื่องของการเก็บขับถ่ายปัสสาวะก็อย่างหนึ่งอีกส่วนหนึ่งในระบบของเรื่องเพศ นะในการที่จะสร้างครอบครัวนะฮะ เป็นระบบของการสืบพันธุ์ ดังนั้นสองระบบไปด้วยกันพอสมควรนะถ้าเราดูเกี่ยวกับระบบประสาทเนี่ยมันอาจจะตรงกันข้ามมันสองส่วน นะฮะด้านหนึ่งสำหรับกระเพาะปัสสาวะที่จะเก็บและขับถ่ายปัสสาวะเป็นอีกระบบ ระบบของการที่อวัยวะเพศแข็งตัวและมีการหลั่งน้ำอสุจิออกไประบบประสาทกลับกันพอสมควรดังนั้นการที่ในเพศชายสามารถที่จะทำความเข้าใจตรงนี้ได้เนี่ย ก็จะสามารถที่จะเรียกว่ามีความเคยชินหรือสร้างอุปนิสัยที่ถูกต้องและดี ไม่ว่าจะเป็นการเก็บและขับถ่ายปัสสาวะ หรือการที่จะมี ระบบในเรื่องของเพศเนี่ยก็มีเป็นเพศสัมพันธ์แบบที่มีคุณภาพ นะฮะแล้ว ทั้งสองอย่างนี้ก็จะสามารถที่จะช่วยป้องกันโรคได้ระดับหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการอักเสบติดเชื้อก็ตาม หรือโรคอื่นๆที่จะตามมาที่เกี่ยวกับพฤติกรรมนะฮะ ระบบการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนก็ตามดังนั้นเราจึงได้เห็นว่า ในวันนี้หมอได้พูดถึงว่าเน้นเอาเรื่องของ เอาโรคเอาต่อมลูกหมากขึ้นมาเรื่องหนึ่งก็เป็นต่อมลูกหมากที่โตขึ้น การขับถ่ายปัสสาวะเบี่ยงเบนไป จากปัสสาวะบ่อยๆกั้นไม่ค่อยอยู่ต่อไปเริ่มขัดขัดลงมากขึ้นมากขึ้นก็เป็นมากและที่สำคัญคือมะเร็งต่อมลูกหมากมันเป็นภัยเงียบที่ซ่อนเร้นอยู่แล้วปัจจุบันเวลามีการตรวจเช็คสุขภาพแล้วไปตรวจเอนไซม์ที่เรียกว่า พี เอส เอ เนี่ย คนไข้ก็จะแบบว่าเป็นห่วงนะ ตัวเลขมันสูงไปกว่าปกติทำยังไงดีอะไรเงี้ยก็จะต้องมาควานหาคำตอบ นะดังนั้นการที่แพทย์เราต้องให้ข้อชี้แนะให้ถูกต้องเนี่ยเขาจะได้ไม่ไม่กลัวไม่วิตกกังวลกับสิ่งเหล่านั้นนะฮะอันนี้ก็เรื่องหนึ่งคือว่ามาด้วยอาการขับถ่ายปัสสาวะต่อมลูกหมากแต่เราจะต้องค้นให้หาเจอว่ามีความเสี่ยงต่อโรคร้ายแรงซ่อนเร้นอยู่หรือเปล่า แล้วที่เหลืออยู่เป็นการอักเสบของต่อมลูกหมากอักเสบก็จะได้จากประวัติสามโรคไปพร้อมๆกันนะฮะขณะที่การเก็บกั้นปัสสาวะเนี่ยที่เรียกมันไวเกินไปไวเกินปกติที่ โอ เอ บี ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเพราะมันเป็นความรู้สึก เราจำได้ไหมฮะว่าตอนที่จสร้อยออกมาครั้งแรกนะ